ตอนที่ 47 โรงเรียนต้นแบบดารุลบารอกะฮ์
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้
ให้ความรู้และได้รู้จักเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ ได้รู้จักความรู้มากมาย นอกจากที่บ้านจะได้รู้จักศาสนามากขึ้น มาอยู่ที่นี่มีคนสอนเราในเรื่องต่างๆค่ะ
ถ้าหนูจบจากที่นี่ หนูจะกลับไปสอนศาสนา เป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องเยาวชนในหมู่บ้านดอนของหนูค่ะ
ถ้าหนูจบจากที่นี่หนูจะกลับเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนในหมู่บ้านสันติ 2 อำเภอธารโตจังหวัดยะลา
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยมีดิฉัน รุสนีกาเซงเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราได้เปิดประเด็นด้วยเสียงของเด็กๆจากโรงเรียนดารุลบารอกะฮ์ บ้านสุไหงปาแน ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ซึ่งโรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบอีกโรงหนึ่งที่ได้พัฒนาขึ้นมาจากศูนย์เด็กกำพร้ายากจนอนาถา โดยอาจารย์วศินทร์สาเมาะ ประธานมูลนิธิเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ และผู้ได้รับใบอนุญาตโรงเรียนมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ความสันติจงมีแด่พี่น้องทุกท่าน ผมในนามประธานมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ วันนี้ได้มาพบกับผู้สื่อข่าวจากปัตตานี มูลนิธินี้นี่เกิดขึ้นมาระยะเวลาประมาณ 21 ปี คือตั้งแต่ปี 2527 พัฒนาจริงประมาณปี 2533 เริ่มตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาเด็กกำพร้ายากจนและเด็กยากจนอนาถาในชุมชน เพราะว่าบุคคลเหล่านี้นี่เป็นบุคคลที่ไม่มีใครรับผิดชอบ ฉะนั้นกลุ่มแม่บ้านซึ่งเป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่จบการศึกษาศาสนามาร่วมกัน ตั้งกลุ่มขึ้นมา ชื่อว่าเครือข่ายมุสลิมะชายแดนใต้ แล้วก็ได้เปิดโรงเรียนขึ้นมา ชื่อว่าโรงเรียนดารุลบารอกะฮ์ ซึ่งเป็นเครือข่ายของมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าปัญญาเลิศ วันนี้นี่เรามีเด็กกำพร้าประจำที่หอพักเนี่ย117 คน ซึ่ง มาจากทุกที่ทุกทางเกือบทั่วประเทศ แต่ว่าเน้นหนักคือปัตตานี ยะลา นราธิวาสและสงขลากลุ่มเหล่านี้เนี่ยเข้ามาที่นี่เนี่ยเรียน3ระบบ3มิติ คือ1มิติศาสนา2มิติวิชาสามัญ3มิติวิชาการอาชีพ เพราะว่าพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยเมื่อออกไปแล้วจะต้องประกอบอาชีพ
นั่นคือที่มาของโรงเรียนนะคะสำหรับแนวทางจัดการเรียนการสอนโรงเรียนนี้ได้นำหลักการบูรณาการทั้งวิชาศาสนาสามัญและอาชีพเข้าด้วยกันค่ะ
การศึกษาแบบบูรณาการ หมายถึงว่าบูรณาการวิชาศาสนาวิชาสามัญและวิชาการอาชีพโดยหลักแล้วอิสลามนี้มีมิติความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า มนุษย์กับมนุษย์และมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม แต่วันนี้นี่วิชาสามัญทั่วไปเน้นแต่เฉพาะวิชาสามัญขาดศาสนาฉะนั้นเราก็พยายามจัดการศึกษาแบบบูรณาการก็คือเอาหลักศาสนาที่มีอยู่ในกุรอานและอัลฮะดีษมาบูรณาการวิชาสามัญกับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สุขศึกษาเหล่านี้นะครับเพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตครับ
คุณผู้ฟังคะ โรงเรียนนี้ให้ความสำคัญกับความรู้ด้านศาสนามาเป็นลำดับแรกค่ะ มาฟังกันต่อนะคะ
ครับอันนี้แน่นอนครับคือเป้าหมายคือต้องการพัฒนาคุณภาพผู้ได้โอกาสในชุมชนทีนี้เราก็เน้นการศึกษาด้านศาสนามาอันดับแรกคือสามารถประกอบพิธีศาสนาตลอดชีวิตข้อที่สองเน้นวิชาการสามัญ และวิชาการอาชีพตอนนี้เนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเด็กเราสามารถสอบติดโครงการเรียนต่อที่มาเลเซียปีละ 2-3 คนและปีที่แล้วในปี 2011 นะครับคริสต์ศักราชได้จัดตั้งกลุ่มเครือข่ายเด็กกำพร้าอาเซียน ซึ่งมีประเทศร่วมกัน6ประเทศคือกัมพูชาประเทศไทยประเทศฟิลิปปินส์ประเทศมาเลเซียประเทศสิงคโปร์และประเทศอินโดนีเซียร่วมกันจัดการแก้ปัญหาร่วมกันทีนี้เมื่อวันที่ 4-5 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เราส่งเด็กเราไปอ่านกุรอานที่ประเทศมาเลเซียปรากฏว่าเด็กเราอยู่ชั้นป.4 ชนะเลิศระดับอาเซียนเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายเนี่ยได้อันดับ3ที่1มาเลเซียที่2ฟิลิปปินส์ที่3เป็นคนไทยถ้าผู้หญิงเนี่ยชนะเลิศ เราก็พึงพอใจในผลที่ได้มาถึงแม้เป็นเด็กน้อยๆที่ขาดพ่อแม่แต่ว่าเขาก็มีความตั้งใจ
คุณวศินบอกว่าปัจจุบันรัฐให้การสนับสนุนเรื่องการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับท้องถิ่นค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนรัฐบาลไทยเปิดกว้างเน้นการศึกษาท้องถิ่นเป็นหลักทีนี้เราก็พยายามดึงวิชาศาสนาเข้ามาเพื่อบูรณาการโดยมีวิชาท้องถิ่นมาร่วมด้วยฉะนั้น รัฐส่งเสริมอย่างนี้ถือว่าโอกาสดี ถือว่าเป็นโอกาสดีที่รัฐได้ช่วยพี่น้องของเราซึ่งเป็นเวลานานแล้วที่รัฐไม่ได้ดูแลตรงนี้นะครับบัดนี้นี่คิดว่าถ้ารัฐสนใจตรงนี้ให้การศึกษาตอนนี้คือพี่น้องชาวไทยมุสลิมมีโอกาสได้เรียนวิธีทำทีนี้ที่เราทำอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะพี่น้องพุทธก็เรียนพุทธได้
โรงเรียนมีเป้าหมายเด่นชัดที่จะมุ่งสร้างเด็กให้เป็นคนที่มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติ
ครับแน่นอนครับคือเป้าหมายของเราต้องการ สร้างค่านิยมที่มีความรักพี่น้องอย่างสูงสุดนะฮะตอนนี้นี่ในหลักการอิสลามเนี่ยจะไม่สมบูรณ์ถ้าสู่เจ้าไม่รักพี่น้องมุสลิมเหมือนสู่เจ้ารักตัวเองอันนี้คือหัวใจหลักครับจากนั้นตอนนี้นี่พี่น้องของเราเนี่ยที่จบที่นี่เนี่ยออกอยู่บ้านเนี่ยบางครั้งก็เป็นครูสอนกิรออาตีครูสอนครูอ่านทางชุมชนผมตกใจเลยไปที่สงขลาที่สามีราเนี่ยก็ร้านค้าอยู่ เขามาทักผมเพราะเขาอยู่ด้วยกันพาเขาก็มีอาชีพเรื่องของการค้าขายเพราะว่าที่นี่ฝึกอาชีพค้าขายบางคนมีโอกาสไปเรียนต่อถึงประเทศอียิปต์ ซาอุดีก็มีอียิปต์ก็มีแล้วก็ที่เยเมนก็มีเขามีความตั้งใจในการศึกษาความรู้แล้วก็กลับมาขยายต่อในชุมชนเน้นศรัทธาเพราะว่าตอนนี้เรารู้ว่าโลกเขาพัฒนาไปเร็วมากแต่จิตใจยังไม่ทันความก้าวหน้าของโลกนั้นแน่นอนครับเด็กเราจะออกมาเนี่ยต้องไปกับการพัฒนา ด้านคุณธรรมวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับยุคปัจจุบันครับความก้าวหน้าของเราเราหวังนะเราหวังมากๆเลยครับเด็กเราเนี่ยกลับไปเป็นต้นแบบวิถีชีวิตมุสลิมในครอบครัวในชุมชนต่อไปครับ
คุณผู้ฟังคะ การพัฒนาด้านคุณธรรมเพื่อให้สอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันเป็นเรื่องจำเป็น และโรงเรียนดารุลบารอกะฮ์ได้ทำไปแล้ว สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ดิฉัน รุสนีกาเซง ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรป และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม